แล้ว สี่คันแล้ว ถูกใจ ชอบมากเลย
นิสสันซันนี่นะคะหุ้มชุดหุ้มเบาะรถยนต์นะคะดีไซน์ VIP ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็น VIP แบบเกรดพรีเมียมนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสังเกตดูนะคะว่าจะมีลายหนังชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็การเดินด้ายนะคะ เป็นการเดินด้ายแบบด้ายมัน ขนาดพิเศษนะคะ เพื่อความแน่นหนาคงทน ตัดตรงรุ่นตรงปีรถนะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าช่วงของการตัดต่อลายค่ะ คือคุณภาพมากๆนะคะ สังเกตนะคะว่าการต่อลายเนี่ยชิ้นงานนะคะ เส้นด้ายเนี่ยค่ะ ต่อกันเป๊ะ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 เลยนะคะ เนี่ย เสมอกันนะคะ ไม่มีการตัดลายเบี้ยวนะคะ สวยงามมากๆ แล้วการเดินด้ายนะคะ อันนี้เป็นของผลิตในประเทศไทยนะคะ การเดินด้ายเนี่ยจะเป็นการเดินด้ายแบบฝังเข้าไปนะคะ อยู่ในเนื้อของหนังค่ะทำให้เห็นเป็นร่องของเส้นด้ายเนี่ยชัดเจนค่ะ ด้ายไม่ลอยอยู่ด้านบนนะคะ การสวมนะคะ สวมคลุมทั้งเบาะคลุมทั้งเบาะเพราะฉะนั้นจะได้ทั้งเรื่องของการกันฝุ่นสะสมด้วย การติดตั้งออกแบบมาให้ไม่ค่อมรางเลื่อนนะคะ สามารถปรับใช้เบาะการทำงานได้เหมือนเดิมทุกๆอย่างค่ะ แล้วนี่นะคะ ตัวของพนักพิงกับเบาะนั่งแยกอิสระจากกัน สวมคลุมมิดทั้งเบาะนะคะ แล้วก็หัวหมอนแยกชิ้นกับพนักพิง แต่ถ้ารถของคุณนะคะ เป็นรถแบบหัวหมอนในตัวเราก็สามารถตัดให้ได้นะคะ การดีไซน์ค่ะ รถของคุณลูกค้านะคะ คันนี้มีลายไม้ด้วย แล้วก็คอนโซลนะคะ ไปในโทนของสีน้ำตาลและสีครีมค่ะ ตัวกรอบพลาสติกเป็นสีครีมนะคะ คุณลูกค้าเลือกเป็น หนังทั้งชุดเนี่ย VIP สีครีม ก็คือเป็นหนังหลักสีครีม แล้วก็หนัง VIP ตัดลายตรงนี้นะคะ ที่โชว์ได้เนี่ยเป็นสีครีมเช่นเดียวกัน ลักษณะจะออกเป็นสี two-tone ในเฉดเดียวกันนะคะ อารมณ์รวมค่ะประมาณนี้ค่ะ เป็นลายที่จัดโปรโมชั่นช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจสีครีมสวยๆ แบบนี้แล้วก็ดูพรีเมียม ก่อนหน้านี้ติดไปประมาณกี่ปีแล้วคะพี่
ก็มีคันฟอร์จูเนอร์ติดแถวหลังด้วยอ่ะ ก็ประมาณเข้าปีที่ห้า4-5 ปีอะเนาะ เออก็ยังใช้อยู่ สภาพหนังก็ยังดีมากเลย ดีมากๆเลย
ยังใช้ได้ดีใช่ไหมคะ
ยังใช้ได้ดีคือยังติดใจอยู่แล้วก็คันที่สองเนี่ยเป็น Prerunner 4 ประตูทุกวันนี้ก็ใช้อยู่ สวยมากเลยติดตาหนังเนี่ยคือมันไม่ได้ลื่น มันไม่ได้ถึงแบบว่านั่งแล้วมันลื่นไปลื่นมาคือมันก็แนบติดตัวเนี่ยเราก็นั่งสบายใช่ปะแล้วอย่างคุณภาพของหนังมันไม่ใช่ว่ามันเป็นเกรดไม่ดีนะผมดูมาหลายที่แล้วทั้งสวมทั้งนู่นทั้งนี่แต่ผมเลือกใช้ที่นี่สำหรับที่นี่ก็คือโอเค
อืม
แล้วก็ชอบอ่ะชอบโดยส่วนตัวชอบคุณภาพหนังก็ดี
ประกันให้พี่ด้วย2 ปีเต็มเลย
โอ้ขอบพระคุณ
<laughs> ขอบคุณคุณพี่มากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณ